ทำไมเขาจึงมีการถวายเทียนพรรษา คือในครั้งพุทธกาลนู่น มันไม่มีไฟฟ้าหนึ่งของเรื่อง เขาจึงนิยมถวายประทีปสองทางก็คือเทียนบ้างกระบอกบ้าง ในช่วงพรรษาระหว่างพรรษาไฟฉายก็ไม่มีในครั้งพุทธกาลนะไม่มีไฟฉายไฟฟ้าไม่มี เขาจึงนิยมถวายเทียน หรือถวายประทีปกระบอง เพื่อเป็นสำหรับภิกษุใช้ในการส่องทางเดินในยามค่ำคืน เพราะว่าการถวายประทีป ชื่อว่า ชื่อว่าเป็นผู้ให้ซึ่งจักษุพระเจ้าจักษุ ในที่มืดก็สว่างได้ อย่างพระเถระรูปหนึ่ง ชื่อว่าพระอนุรุทธะ ท่านเป็นภิกษุผู้เลิศในด้านทิพจักษุ ท่านถวายทานและทำบุญเช่นไรจึงได้ทิพจักษุนะสามารถเห็นทะลุทะลวงได้หมด มองได้ทะลุตลอดแสนโกฏจักรวาล เห็นโลกได้ได้หนึ่งแสนโลกเลย โลกก้อนนู้นก้อนนู้นก้อนนู้นไหลเป็นแสนโลก นะก็เรียกว่า มองทะลุแสนโลกได้ สามารถ จูนโลกใบอื่นน่ะ จูนเข้ามาให้เห็นใกล้ๆนี่ได้ จูนด้วยฤทธิ์ นี่ สามารถเห็น เทวดาที่มีอานุภาพใหญ่ ที่เนรมิตตนให้ละเอียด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  ในขนทรายจามจุรีหนึ่งเส้น เทวดาที่มีอานุภาพแล้วสามารถแสดงฤทธิ์ย่นให้ร่างกายละเอียดจนไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าของมนุษย์นี่ นะถ้าเป็นยุคนี้เรียกว่าเหมือนกับกล้องจุลทรรศน์ดู อันนี้กล้องจุลทรรศน์ทางตาของพระอริยะ สามารถเพ่งมองเนี่ย เทวดาที่สถิตในขนทรายจามจุรีหนึ่งเส้น รู้จักขนทรายจามจุรีไหม เคยเห็นดอกสำสาป่ะ
เคย
มันมีเส้นๆเลยเนาะ ก็เหมือนเส้นผมนี่แหละเรานึกว่าปลายเส้นผมเอามาตัด ประมาณหนึ่งเซน เส้นผมของเราเนี่ยตัดหนึ่งเซน มีเทวดาสถิตอยู่ในนี้ได้เป็นร้อยนะ เนรมิตละเอียดเนี่ย พระดุละลุทะนี่สามารถมองเห็นได้เพ่งเห็นได้ เขาก็เลยถามว่า ทำบุญเช่นไรหนอจึงเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดทิพจักษุและเกิดทิพจักษุได้ง่ายพระเจ้าว่าผู้ใดถวายประทีป ที่ให้ความสว่างยามค่ำคืนก็สว่างได้ผู้มีดวงตา แม้มีดวงตาไม่ใช่คนตาบอดแม้ยามค่ำคืนมืดก็เหมือนกับคนตาบอดเนาะเนี่ยบอกเมื่อตื้อตื้อหนึ่งง่มเศร้าหามัน
ครับ
ตาบอดหรอกแต่มันบ่เห็นแต่เมื่อใดที่เปิดประทีปขึ้น แสงสว่างนั้นก็จะทำให้คนตาดีมองเห็นได้ นะเพราะนั้นด้วยอานิสงส์แห่งการถวายประทีป ชื่อว่าเป็นการให้จักษุนะ ผู้ใดเป็นคนตามั่วเบิ่งหยังก็ยาก นะด้วยบุพกรรมในชาติปางก่อนอาจจะเคยแกล้งดับไฟผู้อื่นหัวเราะอักอักอักอะไรส่วน นี่นี่หนอแกล้งชอบแกล้งคนอื่น นะไม่ไม่เคยถวายประทีป ถ้าอยากจะทำก็ทำทำอย่างนี้ คนทั้งหลายก็เลยเห็นว่า พระคุณเจ้าเนี่ยประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมยามค่ำคืนจะเดินจงกรมเนี่ยก็ต้องอาศัยประทีปใช่ไหม ก็เลยนิยมถวายประทีปยิ่งในช่วงพรรษาพระส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออก เป็นช่วงการเร่งบำเพ็ญอยู่ในที่อยู่กับที่ ถ้าออกพรรษาแล้วพระก็จรเนี่ยจรไปหาที่สงบทางอื่น นะในช่วงอย่างนี้ก็เลยเขาเลยนิยมถวายประทีป แต่การนี้เนี่ยมันเป็นการ นะที่ไม่นิยมใช้เทียนนะเทียนในการส่องทางนะประทีปเทียนจะใช้เพื่อส่องทางเจตนา เขาก็เลยหันมาใช้เป็นลักษณะเป็นอะไรจุด จุดบูชาพระรัตนตรัยใช่ไหม นะจุดบูชาก็ใช้คราวละสองเล่มก็เล่มน้อยๆ เล่มใหญ่ก็ไม่จุดด้วย เวลาขึ้นไปงานศพเอาเล่มโตเบ้อเร่อไปตั้งไหมไม่มีเนาะตั้งเล่มน้อยๆเท่านี้ก้อยนิ้วชี้เนี่ยตั้ง จุดประทีป เขาบอกประทีปส่องธรรมใช่ไหม ประทีปมันส่องธรรมได้ไหมประทีปตัวนั้น ประทีปแปลว่า แสงสว่าง แต่แสงสว่างที่เสมอด้วยปัญญาไม่มีพระเจ้าเสมอด้วยปัญญา พวกเราฟังเทศน์ฟังธรรมที่พระเจ้าสอน อันที่เราไม่รู้เนี่ยเราก็ฟังปุ๊บเลยก็รู้ขึ้น การรู้ขึ้นนั่นแหละเรียกว่าแสงสว่าง มีความแสงสว่างมีความรู้มีความชัด แจ้งขึ้นแจ้งในจิตในใจโอ้เข้าใจแล้วอันนี้เรียกว่าแสงสว่างแห่งปัญญาเข้าใจป่ะ มันออกแมนแจ้งหุงขึ้นดวงอาทิตย์เด้ พระเจ้าแสงสว่างแห่งปัญญา เมื่อได้ฟังแล้วรู้แจ้งเข้าใจ เมื่อเข้าใจชัดเนี่ย แม้อยู่ในที่มืดก็รู้ได้อยู่ในที่แจ้งก็มือรู้ได้นี่ตัวปัญญาเนี่ยมัน มันทะลุทะลวงได้หมดนะ ทะลุทะลวงกระทั่งเพ่งมองเข้าไป มีผิวหนังบอบบางบดบังในสิ่งที่ไม่สะอาดอยู่ภายใน แสงสว่างแห่งปัญญาคือเอาใจปัญญาของใจนี่ ส่องเข้าไปข้างในโอ้มีตับมีไตมีไส้มีพุง เอาไฟฉายส่องไม่เห็นหนังมันบังใช่ไหม แต่ตัวปัญญานี่เนี่ย เอาจินตนาการเข้าไปส่องเข้าไปอ๋อมันมีสิ่งเหล่านี้จริงๆมีกระดูกจริงๆมีเนื้อหนังเอ็นกระดูกมีน้ำเลือดน้ำเหลืองจริงๆข้างในอันนี้ก็เรียกว่าแสงสว่างแห่งปัญญาเขาจะบอก นะบางคนก็ได้ฟังอาจารย์ก็เอ๊ะแสงสว่างปัญญาก็นึกว่าเป็นแสงสว่างแจ้งคือส่องไฟฉายบ่แม่นคือเอาใจ พินิจพิจารณาตัวปัญญาที่พวกเราได้ฟังเทศฟังธรรมเนี่ย มันก็เกิดความสว่างขึ้นบางคนไม่รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษไม่รู้เรื่อง ภพชาติอดีตเรามีอยู่อนาคตก็มีอยู่ ได้ฟังปุ๊บเข้าใจ รู้แจ้งเรื่องทั้งเรื่องกรรมด้วยอ๋อคนนี้ทำกรรมเช่นนี้มันจึงเกิดผลเช่นนี้ ทำไมคนไม่เหมือนกันอันนี้เขาเรียกแสงสว่างแห่งปัญญา เพราะนั้นพอถึงมาการนี้คนเขาก็เลยนิยม นิยมถวายประทีปวันพรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักร ได้เปิดธรรมสอนชาวโลกครั้งแรก โดยการอาราธนาของท้าวสหัมบดีพรหมโลก ได้มาอาราธนาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดชาวโลก พระเจ้าก็เลยเล็งหาว่าจะไปแสดงธรรมโปรดใครดี ก็เลยมองเห็นว่าบุคคลที่มีสมาธิมีฌานนั่นแหละ ที่จะสามารถเอาธรรมะนี้ส่องให้ เพราะสมาธิตั้งมั่นแล้วก็สามารถพิจารณา นะตามได้อย่างตั้งมั่น ก็เลยมองดูอาลาลดาบสที่ได้ฌานเจ็ด พอมองดูเล็งหา อาลาลดาบสก็สิ้นชีวิตไปเมื่อเจ็ดวันใช่ไหมเจ็ดวันก่อนนู่น ไปเกิดที่อรูปภพ อรูปภพนี้เป็นภพแห่งการไม่มีรูป เนื่องจากเพ่งในความไม่มีรูปจิตหมายในความไม่มีรูป นะเนื่องจากว่ามีรูปร่างเนี่ยมันมันทุกข์เนาะก็เลยเข้าไปสู่ความไม่มีรูป เมื่อไม่มีรูปก็เลยไม่มีอายตนะ ก็เรียกสลายตนะไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่มีจึงไม่สามารถสั่งสอนทำได้ พระเจ้าก็เลยเห็นว่า เล็งญาณดูอุทกดาบสมีฌานแปด นะเมื่อเล็งหาปุ๊บ อาราดาบสก็ตายไปแล้วเมื่อวานนะ ก็เลยไปสอนธรรมไม่ได้ พระเจ้าก็เลยเล็งเห็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็เลยเสด็จเดินทางไปเพื่อไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในระหว่าง เดินทางก็มี โยมคนหนึ่งชื่ออะไรตปุสสะหรือเปล่าจารย์ตาคนนี้ชื่อว่าตปุสสะ นะก็เลยเห็นผิวพรรณพระพุทธเจ้าเปล่งปลั่งมากหน้าตาก็ผ่องใสเนื่องจากคน ชำระกิเลสในจิตมันขุ่นมัว มันก็ก็เลยทำให้พระพุทธเจ้านี่ผิวพรรณผ่องใสมีแสงสว่างออก ก็เลยเข้าไปถามว่าท่านสมณะ นะเห็นผิวพรรณของท่านนี่เปล่งปลั่งยิ่งนัก นะ ท่านนี่ นะ เป็นศิษย์ใครนะใครเป็นศาสดาของท่านถามหาศาสดาเนี่ย ใครศาสดาของท่านท่านเป็นศิษย์ของใครท่านชอบใจธรรมะของใครท่านบวชอุทิศเพื่อใคร พุทธเจ้าเลยบอกว่า เรานี่ไม่มีใครเป็นศาสดาเราเป็นศาสดาเอง เห็นไหม ขนาดพระพุทธเจ้าประกาศตนว่าเป็นศาสดานะเป็นพระพุทธเจ้าเราเป็นพุทธะนะ เราเป็นชินะชินะแปลว่าผู้ที่รับชัยชนะแล้ว ชนะทั้งหมดเลย ชนะราคะโทสะโมหะทั้งหมด เราจะถอนลิ่มก็คือลิ่มคือที่สลักยึด ลิ่มสลักสลักยึดก็คือกิเลส ที่เป็นสลักยึดในโลกให้คนติดในโลกนะคือติดในภพ ก็คือกิเลสตัณหาเป็นลิ่มเป็นสลัก นะที่เสียดแทง ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของเหล่าสัตว์ทั้งหลายเราถอนออกมาได้แล้ว เราจึงเป็นศาสดาเอกของโลก ตาตปุสสะนี่ฟังแล้วไม่เชื่อเด้ สายหัวเนะขี้โม้แท้นะสายหัวแล้วก็แลบลิ้นด้วยเกาหัวอีกด้วย แลบลิ้นสายหัวเกาหัวแล้วก็เดินจากไปไม่เชื่อ เห็นไหมความเป็นศาสดาเนี่ย พระองค์ก็เคยประกาศไว้แล้วนะแกแต่ตาตปสะนี่ไม่เชื่อสายหัว นี่ไม่ใช่ง่ายนะเรื่องจะเอาธรรมะมาให้คนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายทั้งที่พระศาสดาก็ยังไม่มีคนเชื่อนะ จนกระทั่งไปหาปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์ก็ไม่อยากฟังอีกนะ โอ้ยอดข้าวอดน้ำนะยังไม่บรรลุเลยไปกินข้าวจนท้องอิ่มมีพี่รันจะบรรลุได้ยังไง จะมาสอนเนี่ยปัญจวัคคีย์ก็บ่ายเบี่ยงนะไม่อยากฟัง จนว่าเออเธอทั้งหลายฟังเถอะเราจะสอนธรรมะให้ฟังเอ้ยปฏิเสธอีกไปอ่านดูนี่ เห็นไหมกว่าจะได้สอนธรรมะกว่าจะได้เปิดตาให้แก่ชาวโลกทั้งที่เป็นสัจธรรมนะ นี่พระศาสดานี่ถือว่าท่าน ลำบากด้วยพระองค์แล้วน่ะจะมาสั่งสอนธรรมะนี่กว่าจะมีคนรับฟังได้สักคนหนึ่งก็ยากนะใช่ไหมปัญจวัคคีย์ทั้งที่ตั้งหน้าตั้งตาปรารถนาจะฟังแท้ๆพอจะเปิดพระธรรมะให้จริงๆกลับไม่อยากฟังซะอีก จนกระทั่งพูดถึงสามคราว ปัญจวัคคีย์ก็ยังบ่ายเบี่ยง ก็เลยพูดว่า ตั้งแต่เธออยู่กับเราอุปถากเราก่อนที่เธอจะหนีจากเรา เราเคยพูดคำนี้หรือเปล่าว่าเรารู้ธรรมแล้วจงเงี่ยหูฟังเถิด บอกว่าเออตั้งแต่อยู่อุปถากเพิ่นเพิ่นไม่เคยได้พูดคำนี้ ใช่ไหม เพราะแสดงว่าเพิ่นน่าจะรู้อยู่ก็เลยเงี่ยหูฟัง นะ พระพุทธเจ้าก็เลยเปิดธรรมจักรขึ้นมาครั้งแรกธรรมจักรครั้งแรกก็ถือว่าวันพรุ่งนี้ก็เลยเห็นว่าจะเราควรจะทำประทีปไว้บูชา ใส่กลวย ตั้งเรียงนู่นจากปากทางเลย ห่างสัก สองเมตร เอาให้เยอะที่สุด รอบบริเวณนี้ จุด บริเวณนี้รอบทั้งหมดเอามันรุ่งเรืองสว่างไสวเด้อใครอยากมาจุดมาจุดเด้อพรุ่งนี้ ตอนเย็นเสร็จแล้วก็ นะ พากัน นะเวียนเทียนก่อนนะเวียนเทียนสักสามรอบ เวียนเนี่ยหมายความว่า เวียนเนี่ยไม่ใช่เวียนเอาเทียนนะ เพราะในครั้งพุทธกาลนี่การเวียนสามรอบ เป็นธรรมเนียมของพราหมณ์ที่เขาเคารพใครเขาศรัทธาใครเมื่อได้ฟังพระพุทธเจ้าเสร็จเรียบร้อย เปล่งวาจาขึ้นมาว่าแจ่มแจ้งจริงแจ่มแจ้งจริงเหมือนหงายของที่คว่ำเหมือนเปิดของที่ปิด เหมือนส่องไฟในที่มืดหวังว่าคนมีจักษุมีตาดีจะได้มองเห็น เหมือนชี้ทางให้กับบุคคลที่ยังหลงทาง บัดนี้จงจำข้าพเจ้าไว้ว่าข้าพเจ้าขอเป็นอุบาสกหรือบางคนก็เป็นผู้หญิงก็บอกขอเป็นอุบาสิกา นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เมื่อสิ้นร้อยกับข้าพเจ้ามีกิจมากมีธุระมากจึงขอลาไปทำกิจธุระตามภาษาของชาวโลกว่าแล้วก็พนมมือขึ้น พนมมือขึ้นแล้วก็เดินเวียนสาขวาสามรอบ นะเวียนขวาสามรอบแล้วก็ยืนนิ่งๆแล้วก็น้อมนมัสการแล้วก็เดินจากไป นั่นก็คือธรรมเนียมของบุคคลที่ นะมานับถือมาศรัทธาแล้วก็มีความเคารพเขาจะเวียนขวาสามรอบไม่ใช่เวียนเอาเทียนเวียนเพราะเคารพเพราะศรัทธาเพราะ ตั้งมั่นในศรัทธาแล้ว เข้าใจไหม นะพวกเราเวียนเทียนไม่ใช่เวียนเอาอะไรนะ นะดอกไม้ประทีปเป็นเครื่องบูชาพระเจ้าว่า บุคคลใดบูชาเราตถาคตด้วยดอกไม้ก็ตามธูปเทียนก็ตาม นะนั่นก็เป็นการบูชาที่ได้อานิสงส์เหมือนกันไม่ใช่ไม่ได้ แต่ไม่ใช่บูเป็นการบูชาอย่างยิ่งยิ่งยวด ไม่ใช่เป็นการบูชาอย่างเลิศ บุคคลใดก็ตาม ที่ประพฤติตามปฏิบัติตามธรรมของเราตถาคต บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นการปฏิบัติปฏิบัติบูชาอย่างยอดเยี่ยมนั่นคือเป็นการบูชาอย่างสูงสุดต่อเรา ดอกไม้ธูปเทียนนี่ยังบ่แม่นปฏิบัติบูชาอย่างสูงสุด ถ้าเพิ่นบอกชี้ทางเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเราประพฤติตามทางของเพิ่นนั่นคือเป็นการบูชาเราตถาคต นะเพราะฉะนั้นเฮาก็ ถือโอกาสมานะในหลังในพรรษานี้ วันพระก็มาปฏิบัติบูชาปฏิบัติแล้วเราก็ได้เองนะเราประพฤติเองเราได้เองเราเข้าถึงเองศีลเราประพฤติเราก็ได้เอง อาจารย์ไม่ได้ด้วยกับเรานะพระเจ้าก็ไม่ได้ แต่ว่านั่นเป็นการปฏิบัติเพื่อการเคารพพระพุทธเจ้าเคารพตนเองด้วยว่าตนเองก็ต้องไปสู่ในภูมิที่เจริญเป็นการเคารพตนเป็นการรักษาตนเป็นการปกป้องตน มาฝึกถอนออกบ้างนะพวกลิ่มสลักที่อยู่ในใจสลักยึดว่าบ้านของกูก็นอนอยู่บ้านออกจากบ้านไม่ได้ นั่นนะมันสลักไว้ เหมือนน็อตนี่มันยึดไว้เราขันซะจนแน่นเลยแน่นในจิตในใจเรานี่แหละไปไหนไม่ได้มันหลุดออกไม่ได้พยายามขันน็อตออกบ้างเนอะเข้าใจบอก ตอกลิ่มสลักนี่มันยึดหลายก็ดึงมันออกบ้างถอนมันออกบ้าง เออเอาค้อนตีงัดมันออกแน่ค้อนตีก็คือถ้ำนั่นนะงัดมันออกถอนมันออกเข้าใจบอกเนี่ยมันติดนะอันนี้พูดให้ฟังเพราะฉะนั้น เราจะถวาย ประทีปเนี่ยก็ทุกวันนี้รู้สึกว่ามัน เขาก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่างอยู่นะบางคนก็เอาอะไรนะโซลาร์เซลล์แสงสว่าง มาถวายเพราะว่าบางทีบางครั้งก็บางที่ก็ตั้งไว้ตามทางเนาะ มันไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะประหยัดโซลาร์เซลล์ก็ได้แต่ถ้าโยมจะถวายก็เป็นหลอดไฟ เป็นหลอดไฟเอาไว้เผื่อว่าหลอดไฟมันขาดก็จะได้เปลี่ยน ถวายประทีป พรุ่งนี้เราบูชาด้วยประทีปเด้อพรุ่งนี้เด้อแต่วันนี้พากันทำประทีปนะ สร้างประทีปใครมีเวลาว่างก็อยู่ทำที่มาของผ้าอาบน้ำฝน ที่มาของผ้าบังสุกุลบังสุกุลทำไมจึงมีผ้าบังสุกุลเกิดขึ้น ทำไมจึงมีผ้าคหบดีจีวร ทำไมถึงว่ามีผ้ากฐิน มันต่างกันตรงไหน ผ้าอาบน้ำฝนมันต่างกันตรงไหน เพราะว่า มันมีเหตุการณ์หลายอย่างเมื่อก่อน เมื่อก่อนภิกษุ พระเจ้าบัญญัติให้ภิกษุอาบน้ำ สิบห้าวันครั้งหนึ่งนะ ที่ประเทศอินเดียมันน้ำมันหายากมาก ให้ให้อาบน้ำสิบห้าวันครั้ง แต่ถ้านอกปันเรียกปัญจตะชนบทนี่สามารถอาบได้เนืองๆคำว่าเนืองๆไม่รู้กี่ครั้งคนไม่ได้บัญญัติ สามารถอาบได้น้ำวันหนึ่งเนืองๆได้พอได้ แต่ในยุคนั้นเนี่ย เขาเคารพพระเนาะทั้งพระทั้งพระราชวังก็เคารพ ก็เลยจะมีการอาบน้ำตามท่าน้ำได้มันไม่มีห้องน้ำไม่ได้อาบน้ำในห้องน้ำนะแต่ทุกวันนี้มันเริ่มมีอาบน้ำในห้องน้ำใช่ไหมมีก๊อก เราคิดถึงคนเก่าเฒ่าคนแก่ในโบราณนี่ เขาอาบน้ำ ไปหาอาบน้ำสางบางเธอไปออกพูดเหมือนหมอนมาสางอยู่นอกบ้านงั้นบ่ เคยเห็นไหมเคยนี่ไหม อ่าแต่ยิ่งโบราณนู่นก็ไม่มีน้ำในห้องน้ำอยู่แล้ว เพราะนั้นเขาจึงไปลงไปอาบน้ำท่าน้ำนี่ เมื่ออาบน้ำท่าน้ำนี่ เนื่องจากยุคนั้นมันมีการแยกแบ่งชั้นวรรณะใช่ไหม เพราะนั้นวรรณะกษัตริย์นี่จะอาบน้ำท่าบนเนี่ย พราหมณ์แพทย์สูตรและจันทานนี่ ไปอาบ ที่เหลือจากพวกถูขี้ใครขี้ใครก็ไหลไป สมทบคนจันทานเนี่ยไม่มีสิทธิ์อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนี่โดนประหารนี่นะ ใช่ไหมล่ะถูขี้ใครให้พระราชาได้อาบขี้ใครได้ยังไงใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ก็ต้องแบ่งอย่างนั้นแต่เมื่อมีนักบวชเกิดขึ้น นักบวชนี่ นะถือว่าเป็นผู้เป็นผู้เลิศนะเป็นผู้มีศีล ถือว่าเป็นผู้นั่น ก็เลยลงไปอาบน้ำท่าน้ำได้ทุกท่าเลยท่าของพระราชาก็อาบได้ แต่ภิกษุก็เลยนิยมไปอาบน้ำท่าของพระราชานะ สนมกำนัน นะพระเหสีของมหากษัตริย์ จะลงไปอาบน้ำกับเห็นพระคุณเจ้าอาบจะก็รอแล้วป่ะเนี่ยกับทาสกรรมกรก็ยืนรอ พระอาบไปพวกองค์นี้ขึ้นองค์นี้ลงองค์นี้ขึ้นนี้ลงจนไม่ได้แล้วป่ะเนี่ยจนค่ำจนมืด พระราชวังก็ปิดเลย พอปิดเรียบร้อยกับมเหสีของมหากษัตริย์นางมาริกาเนี่ย เลยได้นอนอยู่นอกวัง นอกประตูรั้ว นะ ตอนเช้าก็มาเข้าไปพระราชาว่าไปไหนเมื่อคืนทั้งคืน ก็เลยรายงานเรื่องนี้ให้ฟังพระมหากษัตริย์เลยมาหาพระพุทธเจ้า เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังพระเจ้าเลยบัญญัติวินัยห้ามภิกษุ อาบน้ำทุกวี่ทุกวันได้สิบห้าวันอาบครั้งหนึ่ง <laughs> ทีนี้ มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนางวิสาขาได้นิมนต์พระ ภิกษุขึ้นบ้านวันนั้นน่ะปกติก็นิมนต์ขึ้นบ้านทุกวันอยู่แล้ววันละห้าร้อยรูปเนาะ พอได้เวลาอาหารพร้อมก็จะให้คนใช้มาเรียก พระคุณเจ้าตอนนี้อาหารพร้อมแล้วนิมนต์พระคุณเจ้าไปที่บ้านไปที่บ้านได้ พระก็พากันออกไปวันนั้นเผอิญว่าฝนตกบ้านเนี่ย พอฝนตกมาโอ้น้ำ น้ำ ในท่าน้ำพระเจ้าให้ไปอาบสิบห้าวันแต่น้ำฝนเพิ่นมันยังไม่ได้ห้ามเนาะ ว่าแล้วก็ฝนกำลังตกตอนเช้าก่อนที่จะไปฉันก็เลย ผ้าก็ยังไม่ให้อนุญาตให้ภิกษุนี่ใช้เฉพาะผ้าผืนผืนคาคีนี่ไม่มีมีผ้าหลายผืน ก็เลย เห็นว่าพวกเราอาบน้ำดีกว่าอาบน้ำก่อน ก็เลยพากันถอดผ้า ฝาหำเด้ แต่เพิ่นเป็นพระอรหันต์เพิ่นเลยเด้ล่ะ เพิ่นแต่ว่าเพิ่นต้องการชำระล้างเนาะอาบน้ำ ได้น้ำฟรีมาจากท้องฟ้า ก็เลยอาบน้ำ อืม ถึงเวลาก็นางวิสาขาบอกให้คนใช้มาพอเข้ามาในวัด เห็นแต่ชีเปลือยเพิ่น ไม่มีพระเลย เต็มอยู่ในลาน คือในลานพระพระเพิ่นก็ยืนอาบฝนถูยืนนิ่งๆกันแหละยืนเอามือลูบๆตัว เข้ามาปุ๊บเหมือนไม่กล้าเข้ามาแล้วชีเปลือยเนาะ เห็นแต่ดากเนาะ เต็มเลยเต็มวัด ก็เลยพักปิดหน้าปิดตาแล้วก็วิ่งออกจากวัดไปโอ้ยในวัดไม่มีภิกษุเลยว่ะ มีแต่ชีเปลือย เต็มวัดเลยว่ะห้าร้อยรูปด้วยเนาะพระห้าร้อยกว่าเนาะเต็มวัด <laughs> นางวิสาขาเป็นผู้มีปัญญาเนาะ ก็เลยฉุกคิดว่าเอ๊คนใช้บอกว่ามีแต่ชีเปลือยทั้งที่ในวัดนี้ไม่เคยมีชีเปลือย ก็เลยมองเห็นอยู่ว่าโอ้ฝนมันตกเนาะ พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติให้ภิกษุ ให้อาบน้ำสิบห้าวันครั้งตอนนี้มีน้ำฝนเกิดขึ้น มาจากท้องฟ้า ใช่ไหมพระคุณเจ้าคงต้องการจะอาบน้ำก็เลยเปลื้องผ้าเพื่อชำระ เรารู้แล้วเราจะขอพรจากพระพุทธเจ้า เพราะเหตุนั้นเพิ่นมีปัญญาเนี่ยถ้าเป็นเราเนี่ยโอ้ยให้ติเตียนพระอย่างแรกเลย แต่นางวิสาขามีปัญญานะคิดออก เราจะขอพรจากพระพุทธเจ้าเมื่อถวายสัก ก็เลยนิ่งๆสักพักหนึ่งนางวิสาขาก็เลยนิ่งสักพักหนึ่ง รู้ว่าถ้าคนจะยืนอาบน้ำฝนก็คงอาบได้ประมาณนี้แหละพระคุณเจ้าก็คงอาบเสร็จแล้วล่ะ ก็เลยบอกคนใช้ไปใหม่คราวนี้จะไม่เจอชีเปลือยว่างั้น พระก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็คลุมผ้ารอ นางวิ คนใช้ก็เดินเข้าไปไปเห็นกับพระคุณเจ้านิมนต์พระเจ้าข้าว่าตอนนี้อาหารพร้อมแล้วพระก็พากันไป อืม แล้วนางวิสาขาก็ถวายทานถวายทานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเมื่อพระเจ้าฉันเสร็จอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยภิกษุก็เอาบาตร เพื่อไปล้างที่วัดเนาะ ในพระพุทธเจ้าก็นั่ง นะใช้ล้างมือแล้วใช้ไม้สีฟันเพิ่งจะใช้ไม้สีฟันในครั้งโบราณใช้ไม้สีฟันนะ ใครเคยเห็นไม้เจียบ้างไม้สีฟัน
เคยเห็นค่ะ
อ่าพระก็จะใช้แบบนั้นเมื่อก่อน ใช้ไม้สีฟันนี่เรียบร้อยแล้วก็ พระมือเรียบร้อยก็เผื่อว่านางวิสาขาจะมาถามอะไรถามธรรมะถามอะไรก็จะได้สนทนาธรรมต่อระหว่างนั้น นางวิสาขากับคนใช้กับทาสกับคานเข้ามาบอกขอพรกับพระพุทธเจ้าว่าเราตถาคตไม่ให้พร มาพรที่ข้าพเจ้าต้องการจะขอจะขอสิ่งที่ควร งั้นเธอจงว่ามาเธอจะขออะไร บอกว่าข้าพเจ้า เห็นว่า ขอถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่ภิกษุ พระเจ้าก็เลยเล็งญาณดูอ๋อในครั้งพุทธกาลองค์ก่อนก็มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนเหมือนกัน พระเจ้าก็เลยว่าเราให้พรนี้แก่เธอต่อไปเธอพึงถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่ภิกษุได้ ในฤดูฝนเพื่อภิกษุจะใช้ ไม่ต้องใช้ผ้าอย่างนี้ไปอาบเนาะ จะได้นุ่งผ้าอาบน้ำฝนเพื่ออาบน้ำเพราะฉะนั้นเจตนาของการถวายผ้าอาบน้ำฝนคือเพื่อให้ภิกษุได้อาบน้ำฝนแต่ทุกวันนี้พระไม่อาบน้ำฝนเนอะ เพิ่นอาบน้ำก๊อก <laughs> เพราะฉะนั้นครับถวายก็ ต้องรู้เจตนาว่า บุคคลผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะนะถ้าเรารู้ว่าอ๋อถวายผ้าเนี่ยเพื่อเพื่อการนุ่งการห่มการครองใช่ไหมเพื่อปกปิดในสิ่งที่ควรละอาย เพราะนั้นการบุคคลให้ผ้าชื่อให้ว่าเพื่อให้วรรณะ นางวิสาขานี่ ได้บุญอานิสงส์จากการถวายทานผ้า จึงเกิดเป็นคนผิวพรรณดีผิวพรรณงาม จะเกิดเป็นคนหน้าตาหน้าตาสวย นะต้องเป็นคนไม่มักโกรธ ผิวพรรณกับหน้าตางามคนละอันนะบางคนหน้าตางามนะแต่ผิวพรรณไม่ค่อยดีหน้าตามองดูดีดี นะเนื่องจากเป็นคนไม่ค่อยขี้โกรธ แต่ไม่ชอบถวายเรื่องเรื่องผ้า ถ้าถวายผ้าเนี่ยเป็นเกี่ยวเรื่องตกเรื่องผิวพรรณ ถ้าอยากได้อานิสงส์แบบไหนเราก็เลือกเอานะนี่พูดให้ฟังนะ จากนั้นมาเลยมีการถวายผ้าอาบน้ำฝน ในช่วงฤดูกาลที่มีฝนตกเลยถวายผ้าอาบน้ำฝน แต่ทุกวันนี้นี่ ถ้าเราต้องการจะถวายผ้าก็เกิดเกิดเป็นผ้าทิพย์เป็นผ้าให้แก่ตนเอง ถวายผ้าแบบไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นผ้าน้ำฝนก็ได้เข้าใจไหม เพราะพระก็ไม่อาบไม่นุ่งน้ำผ้าน้ำฝน เพราะฉะนั้นวัดป่าเป็นจึงนิยมเอามาไม่อธิษฐานผ้าเป็นวสิกะนะวสิกะสาติกังแปลว่าผ้าอาบน้ำฝน เลยอธิษฐานเป็นปริขารโจลังหมดเลย คือเป็นผ้าบริขารโจรบริขารโจลังอันนี้ก็เรียกว่าผ้าบริขารโจลังมันได้จากผ้าน้ำฝนทั้งนั้นเลย นี่เนี่ยผ้าน้ำฝนทั้งนั้นเลย
ทาง
เป็นบริขารโจลัง
ไว้ข้างในเราจะไว้ข้างใน
พวกอังสะพวกผ้าต่างๆผ้าปูนอนผ้า ปลอกหมอนจะใช้ผ้าบริขารพวกนี้ในการเย็บเพราะนั้น จึงได้ประโยชน์มาก